ไหวเหรอเพื่อนอันนี้ไหวนี่อ่ะ นี่
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ กรณีเหตุการณ์ระเบิดที่ถนนบรรทัดทอง ซึ่งทำให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมประท้วงเสียชีวิตและบาดเจ็บนั้น สอรส.ได้เร่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสอบสวนสืบสวนหาข้อเท็จจริง และหาตัวคนร้ายที่ปาระเบิดมาลงโทษโดยเร็ว ซึ่งจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจภายหลังจากที่กปปส.ได้ให้ความร่วมมือและอนุญาตให้ทางตำรวจได้เข้าในพื้นที่ได้เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆซึ่งอาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงและข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ปาระเบิดในครั้งนี้หลายประการซึ่งผมจะได้ให้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลย์ ณรงค์ศักดิ์ชี้แจง สอรส.จึงใคร่ขอวิงวอนให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมประท้วงได้โปรดระมัดระวังและควรเฝ้าจับตามองบุคคลแปลกปลอมที่ไม่ประสงค์ดีและพยายามสร้างสถานการณ์หรือก่อเหตุร้ายในระหว่างการชุมนุมของพวกท่านเอาไว้ด้วยขอเชิญพลตำรวจตรีอดุลย์ ณรงค์ศักดิ์ครับ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ จากสถานการณ์การระเบิดที่ถนนบรรทัดทองเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2557 ที่ผ่านมานั้น การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงและโหดเหี้ยม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้หาข้อเท็จจริง ด้วยการเก็บพยานหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ การสอบสวนพยานบุคคล การตรวจสอบวัตถุพยานต่างๆ รวมไปถึงภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้